โอ้ สบายดีจ้าป้าลุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สบายดีเด้อ
หก เจ็ด
เจ็ดคน
เจ็ดคนเหรอ สบายดีติ ว้า แน่ เห็นบ่ ใช่เอ้ยวิวนะ ว้าว มันยังติดก้นเพิ่นบัดนี้เฮ้ย
เริ่มมวยแล้วนะ ค่อยเริ่มมวยแล้วนะ
ไปเจ๊ เก็บมาอย่างดีติว่าเจ้าบ่เก็บมานี่ กินเบิดแล้วบ่เค้กนะ พิง พิงเอ้ย กินเบิดแล้วบ่เค้กตัวนะ
ริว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 
ไปใช้มันมาเปล่า
ซื้อเค้กมาข้างในดีบ่เนี่ย มามี
ไอเมียเมือแล้ว ไอเมียเมือแล้วพี่
ซื้อมามันกินเพราะควันมันอ่อน
เอ้า ข่อยโทรมาว่านี่ ข่อยว่า เอ้า ว่ะ อ๋อ เกิดพิงคือสมอยสมีอยู่ คนอีหยังลงมี
ใช่เด้อพี่
มา ป้าป้าเอาเตาปะพิง
ไป ไป ไปหาไป
ป้าไปหาเตาปะ ไปหาสาดมาปูปะ ไป
ไปเลย ไปเลย จะรอกิน
ไป ไป ไปเอาจานปะ เอานั่งอยู่ไสก็
ป้าชวนลูกแล่นไป แม่มันย่างหลัง
สุดท้ายก็แม่ได้เป็นคนหามเอง
ปิ๊บ ไป ช่วยแม่บุญด้วย ช่วยแม่บุญด้วย ช่วยแม่อ้วนด้วย จับมือแม่อ้วน
สบายดีปะ
จับมือแม่อ้วนนะ จับมือแม่อ้วน
สบายดีป้าลุง
เซด้วย นี่
เอานาฬิกาไปเปลี่ยนสายมันเอาอยู่ ยังบ่ได้ไปเอา
อันนั้นเก่าเนี่ย ตัวที่ชื่ออันนั้นชื่อนั่นน่ะ มันถึงน้ำสงกรานต์นอกเลย แต่ตะล่างก็บ่ได้
โอ้ย ป้าป้าเอาเตามากินหมูกระทะป้า
ไปลูกไป
วันนี้จะกินหมูกระทะกัน
ต้มเส้นอะไรดิ กินเส้น
หมูไม่ค่อยเยอะดิ
เมื่อวานเพิ่นว่าสิกิน เพิ่นบ่กินได้
บ่มีพยะ
ถามไผก็ว่าบ่กิน ถามไผก็ว่าบ่กิน ห่วย ยัดเข้าตู้เก่าเลยเสีย แล้วประมาณ 7 โมงมีตู้ถามว่า ใช่ว่าสิกินหมูกระทะ บ่มีหมูกิน ไผก็ว่าบ่อยาก เอาเข้าตู้เลยวะ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
บ่ได้กินแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินกันแต่มื้อนั้นเนาะ
โอ้ย มื้อไหนได้เจอแม่เป็นสาวเลย
แม่เป็นสาว
แม่เป็นสาว นอนบ่หลับอีกได้อย่างคืนเนาะ
ตกใจแบบนั้น
ปีนหัวขึ้นนี่ว่าไปยัง นั่นมาเถอะเด้ อันนั้นของแม่ตู้ อันนี้จุกนี่หาเงิน จับมือกัน
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
พุง
บ่ เออ แม่มันให้นะ ไปแม่สิไปนะ
ไป
จะมีรำคาญเลยนะ
ไป
ไป ไป ไป ชวนไปกับแม่บุญนะ ไปไว้
ไป ไป ไป
ไม่
กินบ่หมูทะน่ะ พิง พิง เย้ย
อันนั้นนะ
ไหนก็ดิ อ่ะ เจน กินล้าง กินล้างก่อน อ่ะ กินข้าว
กึบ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  มา มันเป็นมา มันน้องย่าน น้องย่าน น้องย่าน
น้องก็บ่อยากขี่แล้วเนาะ
กินข้าว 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 อันจะนั่ง จะคานลง นอนคานลง
นอนลง คานไป
คาน คานคือกล้วยนี่นะ
เห็นหมูลูก เห็นหมูให้น้องขี่ลูก เห็นหมูให้คือแม่จะขี่เลยลูก หมูอะไรไหม
แน่นอน น้องก็บ่อยากขี่เร็วไกล ขี่ด้วยขี่ดีด้วย
ไม่ยากกว่านี้
เจ๊ แต่ว่าตีนมันเตะปาก อันนี้ก็ว่า
เย็น โอ้ย น้องแตกนะฮะ
เอาหัวละแก
ก็หัวเฉยเดียวเลยว่ะ
นอนลงนะเจ้า นอนลงลูกคานไปกันในหมู่ลูก
นี่ น้องตี
เอาคืน เอาคืน เอาคืนลูกให้น้องกันเนาะ โอ้ย
จะนอนลง นอนลงไอ้คานหมู่ไอ้น้องขี่ลูก ไปเลยเว้ย
น้องได้มันตั้งน้องจะเอาตีนไปตีนอย่างรถ
อันนั้นคานไปนี่ คานไป ไป ไปก่อนตรงนั้นนะ
ไปบุญให้ดู เออ เฮ้ย ไปน้องขี่หมู่เจ้าไว้
โอ้ย ยัง ยังเฮ้ย
โอ้ พอดีเป็นเขาเลยนะ
เออ
คนตู้เลยนี่
นอนลง เฮ้ย น้อง เออ อ่ะ
คานไปนี่
คานไป อย่าดึงผมไปลูก
คาน คาน
คานไป
ไปเลย เอาอยู่หม่องเก่าบ่นี่
ไปเลยแม่
ตัวบ่คานให้น้องก็นั่งบ่เป็นแล้ว
เจนนี่ โอ้ แต่งามแท้นี่
ไม่กล้องดิ
ไม่กล้อง
บางกล้องเลย
โอ้ นี่งาม
นี่ผู้สาว
ผู้สาว ไอ้ดีพักเรียนแล้ว ได้เห็นหน้าไอ้ดีได้บาดนี่ ตะกี้เราอัดตา อัดหน้าตาไว้ ไปเพ่งมาถือเกิบลูก
มาลูกไป
ไป เออ เกิบลูก ถือ เอาแล้วเกิบไว้บิวก่อน เอาแล้วลูก ไป ไป
ไป ไป ไป แม่ตู้เอาไปนี่ลงมาแล้ว
พี่ห้างแตกอะ
มองพระราชได้ลูกน้ำนะ
เอาไม่ไรเอาไม่ใช่ไหมอ๋อ ให้ลูก
ข้างเลย
สองอันพูดได้
แล้วก็บอกเอาไปพูดเอาไว้จุด้วย อย่าจับลูก อย่าจับ โน โน ปะปะปะ มันเปื้อน ปะลูกปะ ไป
ไปกันเลย
นำกันเลย อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด ชวนมาเอาเตา
ไปเอาคู่ดำๆ มาให้สบายไหมลูก ไปเอาคู่ไหม ดำๆ เด้อ ไปลูกล่ะ เออ ดีมะ
จักอยู่บ่คู่ดำๆ อะ มึงดูบัดนี้ ดี บ่แม่น บ่แม่นลูก <coughs> อันน่ะ นี่ นี่คู่นี่ลูก คู่หิ้วนี่
อย่าปีกดำๆ นะลูก สีดำนั่น เออ เออ โอ้ ลูกนายไปจักคู่
คอยย่างแล้วพลาดได้ลูก
คู่บ่นี่ว่าดิ
เขาเอิ้นว่าอะไรดิ โอ้ย
คู่บ่นี่แม่วะ
สลุด
เฮ้ย โอ้ ขอบใจ ขอบใจ เก่ง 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 ไป ไป พิงหิ้วแล้วพิงเด้อ พิงหิ้วคู่ทานไปเด้อ
นี่ครบแล้วลูก มุดบ่ มึงดูหาแม่บุญ มึงดูหา
เย้
เอิ้นไปวิวยังบ่มาอยู่ ไม่ได้ได้ดีเลย
ไผตัดผมให้นี่เนาะไผเนาะ ตัดผมให้แล้วนี่เนาะ หันนะ
ถือเอาลูก ถือเอา
ผมนิดหน่อยหนึ่งจ้ะ นิดหน่อยนึงแม่เฮ็ดแปลงอยู่ไม่ได้ตัด
เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ไปเข้าเบิ่งในสบายปะ แต่ก่อนตั้งไว้ก่อนลูก ไว้ตั้งไว้ก่อน โอ้ย โอ้ โอ้ ขากล้อง มาจาน ข่อยสิถือจาน ม่วงมาแต่ดีว่านบ่
แม่น ทำให้เฮ็ดอยู่
คืออะไร ผัก โถ่
อีกบ่อิ่ม บ่อิ่มจังซั่น
ใช่หมูนะ
หมูเยอะเลย
ใช่
เออ หมูเลยนะ
ปาโถ่ กินนี่ว่าบ่อิ่มนี่
ป๊าด
เอาบ่ อันนี้น้ำจิ้มมัน
เอ้า เอ้า
มาไม่หลานมาดิไอ้ละเอาน้อง จีนมา เป็นถือกล้องมาเลย
เอายังไง
ไม่ต้องพิงเราไปเลย ไว้
เออ
คือ ไปให้คุ้ม
ไปว่าจิบ่
มันจิ้มเหี่ยวอย่างนั้นนะ
นี่ไปถึงได้ไหม
ไปที่ได้ย่างก่อนก็เธอกะ โอ้ยมันเนอะอันไหนเฮียต้องหันพะแยงแน่
พิง เปิดนะแม่
เออ
ไปไปลงไป
พิงไง
ไปไปไป
พิง
แมวอุ้ยดู
จ้ากระทะ เอา
หิวเอาครูนะหิวเอาใช้ครูเลย
ไปคุยเลยลูก
ใช้ครูทานเลย อันนี้เลยคือเอาลูก แต่หนีบทานนะ เอาแม่นี่ข้างในนี่
พี่นิพพานอยู่พี่
ไป เพราะมันเอาของในไปจะมาหิวเตาไปหิวนะ
ลูกปะ พอ
โอเคโอเค
พอ <laughs> ไปหมุนสามรอบ
เดี๋ยวปลารุงมากินเลยปลารุง นี่ปลารุงอยู่ข้างหลังใช่ไหมนี่ ปลารุง ไหน ปลารุงหมูทานเด้อ
จะมากินแล้วอะไร
มาแล้วคบเป็ดเผาที่นี่เกิดไปกินต้มเป็ด
เสียเงินดิ
อุ้ย ตัวเราเอาเมื่อเลยเขาเราบริวารในไหนเราเมื่อเลย ไปลูก
ใหญ่ป่ะ
กำลังเป็นสาว
นั่งคนบัวลายจักติ
นี่
มาในเฮือนบ่
มานี่เลยน่ะมาเลยเรานุ่มนั่งกินนี่กินนี่เกือบมันขาดอีก
เจ้าก็บ่ไปหม่องบ่มีอูก็ดู
อยู่แล้วมาแท้
หมูไส้หมูไส้มันตั้งกระทะได้ หมูไส้หมูไส้
เออกระทะตรงนี้น้ำพอดีเลย
เตาซัมนี่
เออ
หามบ่ไหว
ว่าเงินตักงานได้
อ่ะ
อีได้เฮ็ดเอาเรามันถือนะ
ไป เพียงเอ็ดดู
ตึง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 
วิ่งไปไกลแล้วลูก
ที่ลงมาทางไหน
ลงขึ้นมา
หาแนวหาลม ไม่เนาะ
ไปกินมัน
อ้าวมันดิดมันเนี่ยได้ครับครบขาพอแห้งแล้วเนาะเกายี่เกาแหยงกันนี่
เออมันอยู่เคียงจักบ้า
อ๋อ บ่มามเต่าเจ้าเคียงบ่ได้มีหมด ไปฉันจะจับมาได้ โอ้โหเตะกล้องแม่โทรศัพท์แม่โทรศัพท์แม่ปบเลยกินเลย
ได้แล้วได้แล้วได้ทีแล้ว
มามาพ่อแม่พี่น้อง
พิง
พิงรถไฟใหม่พิง ลุย
เงินเด็กไปเงิน
ลุย เอ้ยบิวยังบ่มาค่ะพี่น้องเนาะย่างค่ะเอ้ยบิวกันพุ่นพุ่นลานกันเลย
ควันออกแล้วควันออกแล้ว
ลานกระจ้องเอวป้าเลย
เอาผักบัว
อ้าว
กินแล้วเนาะ
น่าเอาแล้วมาก่อน
พิงเขาในผู้พิงนะ
เราดินนะ
เลยมาเลยปลาลุงเด้อกินหมูกระทะหมูกระแทะ มีปูมีปลา
ห่อนเลย
เอาไข่มาเนี่ยเงินกับมี
ไฟยังบ่ได้มีเลย
มี
หากระใส่น้ำกินนี้เจ้าก็ยังสิให้มันฮ้อนเด้เนาะ
เอาเห็นมันใส่พักใส่หญ้าให้แล้ว
เอาก็ใส่ไว้ขามันฮอด
เปิดให้มัน
เปิดแก๊สขึ้นได้เฮ้ย
เจ้าว่าอย่างน่ากินนี่
ไข่ก็มีไว้ไว้มีหยังก็ได้ขยะก็มาไว้เพื่อน
มีไว้แล้วมันจะ
มันจังไวดิ
มันจะไวมีสายอย่ามาได้
ยังตึงอยู่
นานลงมาเลยพี่ เฮ้ย
อยู่นะลูกอยู่นะ
อยู่หันได้ดีแล้ว
เอาลงได้ไหมวะเอาลงได้หันดินบังตรุ
กดหาลูกมา
ไปบิวมาแล้ว
นอนอยู่ดีนอนอยู่นี่ เออนอนไป
ตู้เรายังมาคือนักแท้
อุ้ยบอก
มาถึงกำลังไงเอาพักดงถ่า
จำจำไม่เคยลืมใคร อันนี้น้ำมันทำไมมันตอนใหญ่ทำไมไม่ตัดหมด
โอ้โตมันในก้นรถแล้วนะ โอ้โอ้โอ้
เดิมที่
เดินเดิง
อันนี้หมวยเล็ก
นอนบ่น่ะ
นี่มาบูดแท้นี่ เป็นยังไงบูดแท้
นอนบ่ลูก สบายดีนะลูกสบายดีป้าลูกนะ สมากัน
หนึ่งสองสาม สบายดีป่ะสบายดี
สบายดีกล้องแม่ก็ลูกสบายดีโอ้ ตัวยังมาขึ้นหนักกันตัวนะ ของงามบ่ ของความสวยความงาม
เสริมความงาม
เสริมความงาม
ต้องมาเฮ็ดบอลนั่นแท้แล้วว่าจะเอาปุ๋ยหันได้
จะเอาลงเลย
จะเอาลงเย็นได้บ่
ลักรถเราแล้วเนาะ จ้า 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 จ้า
ว้าว จ้า
อ้าว เพิ่นแพงกันโห เอาน้องลงแม่
ก็ส่งไว้ ก็ส่งไว้ บ่อยากกิน
สบายตั้งเงินเด้อ ยาวเลยเด้อ เด้อ
เจน เพื่อนมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว
น้องถ่ายได้ดีเลยนี่
หอย แช่แข็ง แช่ฟิตได้ ไปแช่น้ำกับเพื่อน โอ้ ตื่นเลย บีบีมาลูกหลาน มา มา
ตก ตก ลูกมือตกตึ้งเลย
บ่ตำนะลูก
เลย พ่อตกตกตกคู่นี่ยอดได้ไหนดีเนาะ
หันเลยไป หันปากมันเลยไปพอแล้ว โอ้ย มัน
ทิ้ง ทิ้ง ออกมาก่อน ออกมาก่อน
ใครวะ
โอ้ สาว เจน นี่มันใช่เจนนี่หว่า
อย่าขึ้น อย่าขึ้น มาเด้อ มาเด้อ กินหมูทะเด้อ ห้ามยังเหียนะพี่ ยังเหียนะ
แม่ของประตูห้ามรุดเลย
เห็นไหม
จะพาน้องขึ้นลูกหลาน จะพาน้องขึ้น น้องขึ้นนะ ไปกุ้งนี่ต้องเป็นแบบนี้บ่ดูลูก
โอ้ย มานั่งพูน
บองควันเบิ่งไปนั่งอยู่หั่นที่ถึงนะ
เอาไปให้น้อง น้องไปเอามา
เอานี่ย่างไปก่อน เอานี่ก่อน
นี่อะไรจะนี่ไปกันแหละ
เอาหลายคนก็ได้ ไป มีแจมาเดี๋ยวไปตำ
มาเลย มาเลย มาเลย
อันนี้ต้องหอบินพัดเลยนี่ ปากเท่ากับมันยับ
บ่พาน้องขึ้นลูก หุยฮะ หุยมันได้ทับไปลูก
อย่าไม่ลูก อย่าแม่ไม่บอก เออ เดี๋ยวมาครบเป็ดนี่บิว
มาครบเป็ดต่อเลย เออ
มาเจอครบเป็ดต่อได้
ลูกมาให้ลูก เวลาแขนข้อบัดไรรถแม่
<laughs> หมูมันก็เป็นกระตอนกระแตนที่ เข้าไป
เดี๋ยวหมูชื่อว่ามันก็
มันตักเองบ่ เป็นกระตอนกระแตน คือหมูสไลด์อันเป็นเออมันผักตัวเนาะ
อืม
แม่อยากกินลูกเปรี้ยว
มันเป็นอย่างที่ตรง
แม่ก็ยังกิน
ไอ้เก่ง
ลูกเปรี้ยวเลย
บิวเอ้ยบิวพาน้องพิงไปเลือกนมเปรี้ยวนะลูก
ลูกเปรี้ยวอยู่ไหน
อยู่ในตู้ลูกหล่ะไป คู่อยู่บ่ไปลูกไป โอเค
เอาใช้บัตร สมอยบัตร
โอ้ยใจห่อนกว่าไฟเลย
เจมา
บ่มันคือว่าอยากเหละเขาแล้ว
เอามาแม่ทำเปียก
ทำเปียกอยากเละอยากเละ
ตายกันละ
มากัน
อืมอืมอืมตีละลูกตีตีเลย เอาละเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ตัวหอยให้
ดูได้ดูได้ดูดู
เดี๋ยวมากินหอยบิวกับพิง คือมาเอากล่องเดียวกินน้ำกันเดี๋ยวบ่ได้เบิดนะ โอเคเอาเก่งหลายเอาอยู่ใส่เด้เนาะ
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
บอกขึ้นลูกคุณตู้ให้
เอาถุงนะแพ้ไปพุ่นน่ะ
เบี้ยวเบี้ยว
แพ้ไปน่ะ
เจน
จะทอดเนาะ
อันนี้ตัดลูก ตัดนั่นแหละตัดเอานี่รถนี่ประจัน นี่ตัดเออไม่เอามันติดกับบอกกระโดดมันเหลื่อม มันตามัวเลยไม่
เอายังไง
นี่นี่นี่รถนี่
เอาเลยก็ได้ดิผ่านจะตีทางนี้
นี่บ่
เออไปมานี่มานี่
มีหลายตัวอยู่
ไม่บอก
เออ
แรงยังมาวัดนี่
แต่เราไม่ได้เรื่องเลย เรื่องกับวิทย์
เอาเปลี่ยนเส้นมาให้เล็กๆนี่ไป
อันนี้มันจะบ่ตัด น้ำนี่ก็พอแล้ว
เกี่ยวกับหยัง
สั่งกิโลเอานะ
บ้ามันมีทางในตู้นี่ได้นี่นะ
ในตู้มันคือตัดเครื่องง่ายสารผมนุ่ง
เป็นไง
ใหญ่ดี
เป็นกระปี้กระเป๋ออะไรมันสิตก
มันใด
เอาอยู่
ก็หยิบบุญเออจักอยู่เนาะ
ไม่มีอ้วนให้กิน
มามา
ยากแล้วนะ
เอาตู้ไปด้วยกิน
บ่ยาก
ให้ยืมก่อนนะสิ
ไปอิ่มก่อนเดี๋ยวตักให้กิน โอ้เจ้าก็ไปหาเลาะนอนเล่น เดี๋ยวไปตักให้กินแล้ว
เอาโอ้ยคุณนาย
จะกดบ่ ห้องปลาลุงมากินด้วยค่ะ พอจะแจ้ง ห้องปลาลุงควักมือปลาลุงกิน
มากินเด้อปลาดุงมากินหมูกระทะเด้อปลาดุง
กินหมูกระทะน้ำกันเด้อปลาลุง
ใหญ่มาก
ตาย เดี๋ยวไปเหยียบตรงนี้
ไอ้หลับไง
ประตู
เออลืมอะไรนี่ แต่ทางใหญ่บอกกันลืมมันเล็กน้อย
เดี๋ยวมานั่งฟังนี่ลูก
ตี
มานั่งพ่อ
การเหยียบ ตรงลงสิ
โอ้เค้กเมื่อวานนี้มีโปรตีน
นี่บ่
นี่แหละไอ้นี่ก็กินโปรตีนคือกันฝาดให้อยู่
จับเจ้าสิ
กินหน่อยสิ
ดีว่าเรา
เมื่อวานนี้ดี
เจ้ามือว่าเลิกกันได้เมื่อ
ยัง ยัง
จะบอกไป
แป๊บแป๊บมันทางควันมันไปไปแล้ว มันติดแล้ว
บ่นะ
บ่แน่ดิ
ไม่แน่ บ่นะ
ป้านั่งมีเปิดได้นะ เบิ่งดูหาแม่นอยู่บ่ มาเด้อ
นี่ได้กินได้ลูก
มาเด้อป้าลุงเด้อ
แม่น
กินหมูกระทะเด้อ
อยากกินน้
โอเคลูก
ไม่
น้องนี่ โอ้ย เออ น้องอยากกินน้ำลูก เอาจากก้นแม่
ตีลังกาเลยเนาะ เอื้อยก็ได้
กดเลยลูกหลาน กด กด เอาน้ำเบิด
น้ำเบิด บอกประตูไปลูก
บ่ เอาขวดมาให้น้องกินก่อนเลยลูกไป
อย่าลง อย่าลง ลงทับหัวเงินนะ
เดี๋ยวจะหาประตูเอาคน
ไปห้องพ่อเจ้ากับแม่เจ้าน่ะ
ใช่พ่อแม่เจ้าใช่เลย พ่อแม่เจ้า
บิว บิวเอ้ย
พ่อกับแม่ดู
พ่อกับแม่เรียกร้านถ่ายอยู่
ไอ้จีนี่เป็นคนบ่ดีนี่นะ
แม่
ลืมเบิ่งเลย
<laughs>
พี่ลูก บิว ประตูอยู่ไหนพี่ได้
ยัง ยัง
เราอยู่ไหน
เอา
ขอบคุณค่ะ
หัวน้ำบ้าน
มันเคลียร์ให้กว่ามา
มาให้แน่ มาให้แน่
เออ ไม่มีผักเลย ไม่ นายจับให้นี่
ไม่มีผัก
กินผักกินเผือกทำไม
แม่นี่
ลูกของน้องพิงค์ลูกกินมาลูกอ่ะ จะไม่เอาเส้นเนี่ยก็ลูก
เอาเคลียร์ออกดิ คิดอันคือหมาประตูนนะ เวลาอันเขาไปบุญไปหยังมันจะคิดเวลา
น้องพิงค์กินตัวนี้ก่อนลูกเด้อ ตัวนี้มันยังหวานอยู่
มา มา
เอาเลย มันหย่ำบ่ได้ว่ามันเจ็บแข้วนี่
เอาไปลูก
เจ็บแข้วที่สุด
เจ็บแข้ว แข้วแตกแล้ว
อ่ะ บิวของเจ้าเลยลูก
จะกินข้าวไม่ค่อยกิน
ไม่จะกินนี่ลูก เอาไปมาลูก อีหล่าทงจะป้อนมาได้นี่
พอก่อนลูกพอก่อนประตูรอน้ำไปก่อน
ถูกเรียน
อยากกินก็บ่มีเลยนะ
ได้ปูอัดอันนี้บอกปูอัด
แก้วแล้วถุงยางนะ
เลี้ยงตัวนี้เอาล่ะกระเป๋าจะขึ้นมาไว้ในเฮือน
มาอยู่รอนั่นแหละไอ้นี่ไปปั่นได้
นั่งจานลูกเนาะ
เด่นบ่
มาอยากใส่ก้นกัน
อ๋อก็มาตันมันบัง
บนนางเด็ก
บ๊ายบาย แล้วตู้แล้วตู้แล้วตู้ไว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 ้
อันยังเหลืองๆนะบัด เอาไว้ยังเหรอ
โอ้ย
โอ้ยขอบใจ
เล่นหอบดองรถ
โอ้ย
เล่นหอบดองรถ
เครื่องนี่นั่นแม่ว่าอยู่เรื่องเรื่อง
จ้างผู้ใดกินน้ำนะ
ขอไว้ได้ไหมลูกบิวทงนะ
กระเป๋าไว้สภาพลูก โอ้ย ไปหาไปคนลูกแม่เอาไว้ในจานด้วย
ตีหมูกระทะตอนแรกๆค่ะจะชุบชุบชุบจะใส่ดิ
หลับหลับติ
กินก็หลับ
ร้องเพลงบ่นี่
เปาเปากระเป๋าแม่บุญมาแป๊บ
ใครอยากกินแซ่บกินตอนสุดท้ายบ่
แม่
คนคน
โอ้ยนะโอ้ยอย่า
ลงนะลูก พอพอเลยบิวเอ้ย
โอ้ย โอ้ยเหยียบเลยเนาะ
เอาประตูเลยลูก
แต่ว่าต้องไปกินบุฟเฟ่ต์ได้ไปจำกัดกับบกล้าให้กินน้ำหลังหมด
โอ้ยขอบใจเด้อ จอกไม่ได้แพ้ มานั่งลูก
แต่ก็ไม่น่า
อ้าวมึงเนี่ยแม่ว่าอยู่นี่มันลามไปเบิดเลยนี่
แม่ถ้าไม่อยากได้หมู
เอาเจ้าไปได้หมูมากิน
ตอนนั้นไว้อันมาหมองแก้วอันนั้น เจาะเจาะหมองแก้ว
นอนแม่ใบเด้อมาแดงเด้อแม่ใบท่ายาให้เด้อ
ยังเอาไปมาเห็นยังอียะอียะอะไรนี่ใหญ่ไปใหญ่มาเห็นยังเบ้าเป็นแทบมัน
เจ้าใส่ติ๊บมาจากอะ
กินก่อนวางไว้ลูกวางไว้บุญวางไว้
อย่าช่วยนะบิวเขากินเป็นอยู่
แซ่บ
กูแม่นยังกูเห็นแล้วกูเครื่องหูเครื่องตา
ไม่อ้วนไม่อ้วนเจ็บตานี่เด้อ
เด้อปลาวาไม่อ้วนพูดไม่เพอเลย
เครื่องตา เอาเปิดกล้องบ่ ตามความจริงนี่แหละ
นี่แหละว่าตอนสุดท้าย
อันนี้แหละคือความจริง เบิ่งมาตอนนี้มันจะ
เ
เกลียบกับแกกินตอนได้มาเกลียบตอน
ไม่แล้วสิ
มา ยังไม่ได้กินนะลูก
ได้เอานี่ออกไปว่าอยู่
เพื่อไว้แล้ว
บ่แม่มันบ่แม่นร้อนบ่ถึงไงอยู่ไหน
โอ้ยดูบ่ได้
อุ้ยอยากอยากว่าลูก เดี๋ยวปูอัดมากินกันเด้อ
แต่มันเย็นมาเด้อ
กินเบิดแล้วนี่ก็ฮักเบิดเลย
ทั้งนี้เข้าปากทั้งนี้ก็เจี๊ยกิ๊บเลยอันนี้
เอา
โอเคโอเค
เอื้อยลูก
สบาย พาล้างเชือกกินแม่นอ่อน
แม่ลูกอ่อน อะไรลูกเอาอะไร
นั่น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 
เออแมงวันยามันเอาแจงแสบลูกเอ้ย
ผมนัวดิ
โอเคสำหรับพี่น้องนอกคลิปนี่ก็ขอจบไปก่อนเด้อขอตัวกินก่อนบาดนี้
ไงพิงกี้กินนะเดี๋ยวไงเก่งแท้ดิ
พอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบคุณ
เนี่ยต้องพิงกินนะ
FC ทุกคนเด้อแซ่บๆหมูกระทะกันเด้อป้าลุงดีๆสบายดีกันสบายดีสบายดีลูกสบายดี